Yeah yo hey hey โจโจก็วันนี้เราอยู่กันกับเกม If My Heart Had Wings กับผมแรปเอกไม่ใช่ <laughs> จะไปก๊อปเขาทำไมวะ ก็อยู่กันกับ If My Heart Had Wings นะครับ อยู่กันที่ part ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วหลังจากที่อาบน้ำกันก็แปลไม่รู้เรื่องเลยหลังจากนั้น
前回ので
มา มาเล่นกันต่อครับ ก็หายไปประมาณ สามสี่ วันได้เรื่อยๆ <laughs> อาบน้ำในบ่อใหญ่นี่สุดยอดไปเลยนะเนี่ย อ่า
うん。
รู้สึกดีมากเลย
私はちょっとのぼせちゃったかも。
อ๋อ แต่โคโตริบอกรู้สึกปวดหัว ไม่เหมือนคนอื่นเลย อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติผมใช้อะไรวะ ใช้เมาส์คลิกแล้วรู้สึกมันเลยเลยไงไม่รู้ เอ่อ พวกเธออาบน้ำกันนานมากเลยเนี่ย ยินได้ยินเสียงเธอทะลักออกมาจากข้างนอกด้วยอะพูดเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย ก็จากทางเดินเราได้ยินเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงกรีดร้องมาจากห้องน้ำนั้นเลย โอ้โห ฟินกันมากข้างในนี้แม่ง ถ้าคือแต่น่าเสียดายที่เราครับ ไม่สามารถจับใจความได้ว่าเขาพูดอะไรกัน ถ้าจับได้นี่แม่งฟินตายห่าไปแล้ว
ひ、みつ。ねえ、小鳥。
ความลับนะ ใช่ไหมโคโตริเนาะ
そうよ。男子禁制。
ใช่แล้วใช่แล้ว เด็กผู้ชายไม่ต้องรู้หรอก อ้าว โอ้โห สงสัยจังเลยว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันแน่นะเออ
さてと、寝る準備をしましょうか。
งั้นพวกเราไปนอนกันเถอะนะ เตรียมเตียงไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
うん。
โอเคอ๋อเราก็ได้ยินเสียงวีลแชร์ของโคโตริครับ เลื่อนไปกับอาเกฮะแล้ว
それじゃあ、おやすみ。
อ่าราตรีสวัสดิ์นะ
おやすみなさい。
ราตรีสวัสดิ์อ่าราตรีสวัสดิ์ เราก็เฝ้ามองพวกเขาครับ แล้วก็จากไป อืม แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วรุ่นพี่อามาเนะก็จะไปนอนเหมือนกันใช่ไหมอ่ะ ผมเตรียมห้องนอนไว้ให้แล้ว
うん。
อ่าอืม
うん。
อามาเนะก็ดูเหมือนว่าจะนั่งอยู่ที่โต๊ะที่กินอาหารครับ แล้วก็กินนมอยู่ แม่งยังมีแคลเซียมไม่พออีกต้องกินนมเพิ่ม อืม แล้วเราก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นก็มาถึง
ええ、皆様、長い間ご迷惑をおかけしておりましたが。
อ่า โอเค ทุกคน มันก็เป็นเวลาที่นานแล้วนะ ที่ทำให้ไม่สะดวกกันอ่ะ แต่ว่า อือหือ
私、姫木アゲハ、本日よりソアリング部に完全復帰いたします。
สำหรับวันนี้ ฉัน ฮิเมกิ อาเกฮะ จะกลับมาที่ชมรมเครื่องร่อนแล้ว เย้ เสียงตบมือของทุกคนก็ดังขึ้น <laughs> ให้กำลังใจ เออ เกือบไปแล้วนะเนี่ย เธอไม่ผ่านการ เขาเรียกว่าไง ไม่เรียกว่าตกรอบอะไปแข่งก็ตกรอบใช่ไหมอะ
いやー、それは高望みってもんでしょう。
อ้าวนะ จริงๆเราก็คาดหวังว่ามันจะไปได้ไกลกว่านั้นสักหน่อยอะ ก็ในการแข่งคัดเลือกในท้องถิ่นนะครับ กับชมรมหุ่นยนต์เนี่ย ในเมื่อวานเนี่ยอาเกฮะกับทีมของเขาก็ไปถึงรอบที่สามแต่ว่าไม่ผ่านตกรอบซะงั้น ถ้าไปได้ถึงรอบที่สี่เนี่ยจะได้ไประดับชาติแล้วเชียว โอ้โห ระดับประเทศครับ เพราะฉะนั้นแล้วการแพ้ในรอบที่สามก็ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่น่าเกลียดอะไรอ่ะ มันก็น่าภาคภูมิใจครับ
小鳥も応援に来てくれてありがとう。
ขอบใจโคโตริด้วยนะที่ไปเชียร์พวกเราอ่ะ
うーん、すごい悔しかった。
อ่า อีกนิดเดียวแท้ๆเลย โอ้โห ตอนนี้อาเกฮะดูเหมือนว่าจะหมดงานที่ชมรมหุ่นยนต์แล้วครับ ก็ตั้งแต่อาเกฮะอยู่ในสองชมรมพร้อมกันก็ต้องแบ่งเวลาต้องไปช่วยชมรมหุ่นยนต์บ้างอะไรบ้าง อ่า วันนี้เนี่ยในการประกวดในวันนี้พวกเราก็ต้องไปช่วยถือของด้วย วันก่อนดิไม่ใช่วันนี้ อ่า เป็นครั้งแรกเลยแหละที่เราได้เห็นชมรมหุ่นยนต์การประกวดที่แท้จริงเนี่ยมันมันสุดยอดไปเลยน่าสนใจมาก อ่า แต่ทีมของพวกเขาก็ไม่สามารถชนะได้ อืม แต่ก็มีไอเดียหุ่นยนต์มากมายเลยครับที่ได้ที่เราได้เห็นนะมันสุดยอดมาก อ๋อ ไปครับข้ามนะครับ ไม่มีอะไร
それから、あまね先輩、お手伝いしてくださってありがとうございました。
ยังไงก็เถอะต้องขอบคุณรุ่นพี่อามาเนะด้วยนะที่มาช่วยพวกเราน่ะ
あれ、あまねちゃんも何かしたの？
ฮะ รุ่นพี่อามาเนะทำอะไรเหรอ
わ、私は別に何も。
ฉัน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
何度か見に来てくれて、設計の問題点を改善してくれたり、アイデアを提供してくれたりしたの。
อ้าว อาเกฮะบอกว่าประมาณรุ่นพี่เนี่ยมาดูแล้วก็มาให้คำแนะนำครับ มาให้ไอเดียมากมายเลยกับทุกคน
あまね先輩、すっごいんだよ。やっぱ発想が違うっていうかさ。
แหมรุ่นพี่เนี่ยสุดยอดไปเลยนะ มีไอเดียที่มันล้ำๆมากมายเลยอ่ะอ๋อ
へえ、あまねちゃん、あたしらに隠れてそんなことしてたんだ。
ว้าวแหมรุ่นพี่อามาเนะแอบไปทำอย่างนี้อ่าโดยที่ไม่ให้พวกเรารู้เหรอเนี่ย คือจริงๆแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันเลยนะ อย่างโคโตริจะเรียกอามาเนะว่าอามาเนะจัง <laughs> แต่แต่อาเกฮะจะเรียกว่ารุ่นพี่อามาเนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกตามภาษาญี่ปุ่นแล้วกัน ส่วนตัวละครเรามันเรียกอามาเนะเฉยๆอะแต่ผมว่าเรียกรุ่นพี่เหมาะกว่า เรียกมันก็เขาเป็นรุ่นพี่อะเราเป็นผมก็เรียกว่ารุ่นพี่ดีกว่านะโอเคตามนั้นนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดเรื่องอะไรกับพวกเธอกันแน่เนี่ย
私も何かできることはないかと思ったんだ。
แต่แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย อ๋อ
みんな、あまね先輩と一緒にものづくりができて、いい刺激になったって喜んでました。
ก็แค่คำแนะนำของรุ่นพี่เนี่ย ทุกคนก็มีมีกำลังใจจะทำงานกันต่อแล้ว ทุกคนมีความสุขมากเลย แล้วก็มีแรงบันดาลใจมากขึ้น
欲が出ちゃったみたいで、次は優勝するんだって気合入りまくりでしたよ。
พวกเขาคิดว่าต้องชนะแน่ๆเลย เขาอยากจะชนะ แล้วก็เต็มไปด้วยความมั่นใจเลย ครั้งหน้าเนี่ยต้องผ่านไปได้แน่
それは良かった。
อ๋อ เยี่ยมเลยนะเนี่ย รุ่นพี่น่าฟินมากนะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่พวกเขาอยากอยากจะชนะนะ เพราะว่าถ้าพวกเขาเนี่ยไม่ไม่เล็งไปที่จุดสูงสุดของการแข่งขันแล้ว พวกเขาก็คงไม่มีทางชนะ
それから
เป็นคำพูดที่
もう一つ重大な報告があります。
จริงๆประโยคเกมนี้นี่แม่งดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกนะ เรื่องสำคัญมากด้วย อาเกฮะก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เป็นดูเป็นทางขัดทางการแปลกๆครับ โอ้โห ซูมมา
私、昨日をもってロボット部を退部してまいりました。
เมื่อวานน่ะ ฉันลาออกจากชมรมหุ่นยนต์แล้ว
えー、本当なのか？
จริงเหรอเนี่ย
実は前から決めてたんです。ロボット作りもいいけど、今はグライダーの方が楽しいんで。
ความจริงแล้วก็ฉันตัดสินใจเอาไว้แล้วล่ะ ว่าหลังจากที่สร้างหุ่นยนต์แล้วมันก็สนุกดีนะ แต่ว่าการสร้างหุ่นสร้างเครื่องร่อนเนี่ยสนุกมากกว่านะ
というわけで、今後はこっち一本でいきますので、よろしく。
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ฉันก็เป็นสมาชิกเพียงแค่ชมรมเครื่องร่อนเท่านั้น มาทำให้เต็มที่นะ ทำงานกันให้เต็มที่เถอะ ตอนนี้เราก็มีกำลังใจครั้งใหญ่ครับ กลับมาในโรงจอดรถนี้ อื้อหือ คึกคักอีกครั้งหนึ่ง
ってことは、いよいよ主翼制作ラストスパートね。
หมายความว่าพวกเราอ่ะจะเร่งสร้างปีกให้เสร็จในเร็วๆนี้ใช่ไหม ผมขอบอกเลยครับว่า part นี้เราจะสร้างปีกเสร็จ เชื่อผม
葵はパイロット訓練に戻ってちょうだい。
เอาอีกก็กลับไปฝึกมาเป็นนักบินให้เต็มที่นะ เข้าใจไหม คือผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะยาวแค่ไหนนะ แต่ถ้าทำไมผมคิดว่ามันจะ <laughs> มันใกล้จบวะ แต่ทำไมผมคิดว่ามันจะใกล้ไม่จบ อ้าวยังไงงงดิ คือผมคิดว่าเกมอ่ะมันจะจบแค่เราสร้างเครื่องร่อนแล้วก็บินได้ใช่ไหม แต่มันยังไม่มีฉากแบบฉากเกี่ยวกับความรักเลยตอนนี้ใช่ไหม จริงๆก็ไม่เคยมีตัวเลือกอะไรให้เราเลือกเลือกเลยนอกจากตอนที่จะรออาเกฮะกับโคโตริอย่างเงี้ย มันไม่มีอีกเลยอ่ะ แล้วตอนตอนนี้เครื่องร่อนใกล้เสร็จแล้วครับ เสร็จใน part นี้แหละ เพราะผมอ่านมาก่อนแล้ว <laughs> คือผมไม่ไม่ได้เล่น First Play นะครับ ผมอ่านมาก่อนจะได้แปลคล่องๆขึ้น อืม ประมาณนั้น ไม่ เออก็โอเคนะ ฉันไปช่วยทำปีกด้วยก็ได้นะ
ダメダメ。主翼が完成したら速攻でテストフライトするんだから。
ไม่ ไม่ได้นะ ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อทำปีกเสร็จเนี่ย พวกเราก็ต้องไปทดสอบการบินกันรู้เปล่า
それまでに操縦を完璧に覚えること。
ก่อนหน้านั้นน่ะ นายต้องเรียนรู้การเป็นนักบินให้สุดยอดไปเลย ให้ perfect รู้เปล่า
パイロット譲ってやったんだからビシッと決めてもらうわよ。
ใช่แล้วมันเป็นหน้าที่นักบินของนายนะ อ๋อ โอเค อืม ดูเหมือนว่าคือหน้าที่ของเราได้รับการเติมเต็มแล้วครับ ตอนแรกเราต้องช่วยโคโตริสร้างปีก ตอนนี้มีอากิฮะกลับมาแล้ว ก็คือเราไม่ต้องทำแล้ว ว่างไปฝึกบินไป เล่นเกมสบายคนเดียวเลย เอ้ยดี ดีงาม ฟิล กระพือปีกเล็กๆ เพื่อบินให้สูงขึ้นบนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ อันนี้เป็นคำแปลของชื่อเกมภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่มันแปลมาเป็น If My Heart Had Wings ให้มันดูไพเราะขึ้นมั้ง เพราะว่าแปลตามญี่ปุ่นมันยาว แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ชื่อเกมไว้อะ
ごめんください。
อ่า สวัสดี
はーい。
ค่ะ โอ
どちら様？
้ อ๋อใครเหรอคะ แอะ <laughs> แล้วก็ใส่ชุดนี้มา
こら、セクハラ女、来客にいちいち裸で対応するんじゃない。
เอ้ยยายโรคจิต จะทำอย่างนั้นดิ อย่า อย่าใส่ อย่า เขาเรียกว่าไง อย่าโป๊ไปรับแขกดิ
えー、下着はつけてるよ。
อ่า แต่ฉันใส่เสื้อเสื้อในของฉันอยู่นะ คือทำไมเสื้อในมันเหมือนชุดนอนมากกว่า คือมันแบบ มันไม่ใช่เสื้อในแบบ แบบ แบบบลา บลา มันไม่ใช่ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ
あなた、アゲハの妹ちゃんよね。
ไม่รู้ดิผมคิดอย่างนั้น หรือสำหรับผู้หญิงมันโป๊ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้อะ แต่ผมอยู่บ้านผมก็ใส่บ็อกเซอร์เดินอยู่อะไรอย่างนั้นได้นะ <laughs> ไม่เดือดร้อนอะไร คล้ายๆคานาโกะละมั้ง พอๆกันอะ เออ อ๋อ เธอเป็นน้องสาวของอากิฮะสินะเนี่ย
はい、そうです。姫にホタルです。ハバネさんでしたよね。
อ่า ใช่ หนูชื่อโฮตารุฮิเมกิ อ่า คุณคงจะเป็นฮาบาเนะซังใช่ไหมอ่ะ
小鳥でいいわ。小鳥ちゃんとかで。
เรียกโคโตริก็ได้ ฉันชื่อฮาบาเนะโคโตริ
ああ、小鳥ちゃん。
อ่ะ โคโตริก็ได้อ่ะ
小鳥さん、あーちゃんいますか？
โคโตริซัง อาเกฮะอยู่นี่ไหม อ่า จริงๆเรียกอันจังด้วยนะ อันจัง แต่มันเหมือนอันอันจังอ่ะ
アゲハ、
มันมีอาจังกับอันจัง
妹ちゃんが来てるわよ。
โทษไปทูดทับกับโคโตริอีก อาเกฮะ น้องสาวเธอมาหาน่ะ
おお、ホタル。
อ้าว โฮตารุเองเหรอ อาเกฮะก็พาโฮตารุเข้ามาในห้องทำอาหารเช้าของเรานะครับ เรากำลังทำอาหารเช้ากันอยู่
あーちゃん、着替え持ってきたよ。
อาเกฮะ เอาชุดมาให้อ่ะ
サンキュー。お母さんどう？なんか言ってた？
อ่าขอบใจนะ แล้วคุณแม่ว่าไงมั่งล่ะเนี่ยที่ฉันไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
帰ってきたらお尻キックだって。
คุณแม่บอกว่าถ้าเธอกลับไปเนี่ยจะโดนเตะก้น เตะก้นแน่นอน
ぬう、仕方あるまい。
อ่า <laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะน่ะ
おはよう、アーニ。
สวัสดี โฮทารุ อรุณสวัสดิ์จ้ะ เอาอีก เธออยากกินอาหารเช้าด้วยไหมอ่ะ
ううん、いい。うちで食べてきたから。
อ่า ไม่หรอก หนูกินมาจากบ้านแล้วก่อนที่จะมาที่นี่
あまねちゃん、悪いんだけど、ハートに餌やっといて。
อ่า โทษทีนะ รุ่นพี่อามาเนะให้อาหารแฮทหน่อยได้ไหม อามาเนะจังดิ
ああ、任せろ。
โคโตริเรียกอามาเนะจัง ทำไมดูแลดูสนิทกันมากเลยวะ
おいで、ハート。
อ่า แน่นอน วางใจได้เลย มาสิแฮทมา กวาด
お前ご機嫌だな。ここはご飯が美味しいからな。
อ่า นายดูแข็งแรงดีนะเนี่ย อาหารที่นี่คงดีมากเลย อร่อยมากใช่ไหม โอ้โหบินบิน กว้าแฮทท่าทางจะชอบไม่รู้ว่ากินอะไรนะครับ อ่าก็ผ่านมาหลายวันแล้วที่เราตั้งแคมป์อยู่ที่นี่นะครับ เฮ้ยโดนไมค์ช็อตปะเนี่ย เสียวไมค์ช็อตมากเลยมันระแวงแปลกๆคือเคยอัดครั้งหนึ่งแล้วแม่งช็อตแล้วต้องอัดใหม่นี่แบบโคตรเซ็ง อ่าก็แคมป์ก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่เราได้ทำอาหารเช้าเหมือนเดิมอ่าแต่มันไม่เหมือนปกติเพราะว่าเราจะมีการ ทดสอบอะไรสักอย่างอ้าว
外は快晴か。また一段と暑そう
อ่า
ね。ねえ、妹ちゃん、どうだった？
วันนี้อากาศร้อนจังเลยอ่ะดูเหมือนอุณหภูมิจะสูงมากเลยเนี่ยอ๋อเฮ้ยโฮตารุจังว่าไงอะเนี่ย
すごくいいお天気でした。
เฮ้ยหนูว่าอากาศดีมากเลยนะ <laughs> What เป็นเด็กผู้หญิงต้องกลัวดำไม่ใช่เหรอแบบแดดร้อนจังเลยอะไรอย่างงี้อ้าว
もう日焼け止め塗っとかないとやばいかな。
อื
ああ、そうだ。
ม
あんたも暇なら手伝ってよ。
อ่า sunscreen นี่คืออะไรวะ Better put on some แป๊บหนึ่งเปิดดิก อ่าพวกเราควรจะทาครีมกันแดดกันด้วยนะ sunscreen sunscreen นี่แปลว่าครีมกันแดดนะครับโอ้ใช่ถ้าวันนี้เธอว่างเนี่ยมาช่วยพวกเราได้ไหมโฮตารุ
いいよ。私にできることならだけど。
โอเคถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้อะนะ
うん、できるできる。誰でもできるけど、人手がいるんだ。
แน่นอนแน่นอนทุกคนนะช่วยได้อยู่แล้วตอนนี้พวกเราต้องการแรงงานพิเศษนิดหน่อย
また翼を磨くの？
ฮะให้ไปช่วยขัดเงาปีกอีกแล้วเหรอ
うんとね、今日はね、うん、
ก็นะวันนี้เรา
うん。
ผมยังกินอาหารอยู่เลย
滑走路を作るのよ。
วันนี้เราจะไปสร้างรันเวย์ละ
滑走路を
สร้างรันเวย์เหรอรันเวย์คือแบบที่ที่ให้เครื่องบินจอดแล้วก็บินขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับ
作る？
โอ้ลานบินเหรอเนี่ยทรงผมลานบินใช่ไหม
ここが滑走路だ。
และที่นี่คือรันเวย์ของพวกเรา อะ ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าเนี่ยนะ กินน้ำแป๊บนะครับ อือหือทุ่งหญ้างดงามเอ้ยแต่ก็ดีได้ เจอฉากใหม่ๆมั่ง เอ้ยแต่คราวที่แล้วที่เราเห็นเครื่องร่อนมันก็บินบนเขาอย่างนี้แหละมันก็คงบินมาจากทุ่งหญ้านี้แหละทุ่งหญ้าสาลีเกิดเป็นโกโก้ครันเราก็เห็นที่เปิดโล่งครับแล้วก็มีต้นหญ้างอกเต็มไปหมดเลย
ここ全部私たちで綺麗にするの？
อะ อะไรกันเราต้องทำความสะอาดที่นี่หมดเลยเหรอเนี่ยโอ้
ああ、そうだ。
ใช่แล้วล่ะ
覚悟してたこととはいえ、
อืม
実際に見るとおじけづくわね。
เหมือนว่ามันจะยากลำบากกว่าที่เราคิดไว้นะเนี่ย อือตอนที่อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าไงทดสอบบินเราก็เห็นมันบินจากที่นี่แหละที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับตอนแรกคิดว่ารันเวย์จะเป็นพวกยางมะตอยแต่ตอนนี้แม่งพอมาเห็นปุ๊บเป็นสนามหญ้าหมดเลยเนี่ย โอ้โหแปลไปแล้วครับ <laughs> แปลล่วงหน้าเทพ
やはり夏場は雑草の成長が早いな。
อ่า ต้นหญ้าที่นี่โตเร็วในหน้าร้อนจังเลยนะเนี่ย อืม ตอนนี้ก็มีพวกวัชพืชแล้วก็อะไรงอกมามากมายครับ ให้เราต้องตัด ตัด ตัดให้ขาดหรือชับชับชับให้หมด ขณะที่เรากำลังทำเครื่องร่อนเนี่ย เราก็ต้องสร้างรันเวย์ไปด้วย เราก็ต้องทำให้ที่นี่โล่งเตียนครับ ไม่มีวัชพืช ไม่งั้นบินไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเราต้องหาความช่วยเหลือเพิ่ม
なんで俺がこんなことしなきゃなんねえんだよ。
แล้ว แล้วก็เอามาโบมา เสียงมาโบนี่หามากเลยอ่ะ เอ้ย ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
そんなこと言っていいんだ。エリちゃんにあんたの恥ずかしい秘密ばらすわよ。
เพราะว่าพวกเราน่ะสามารถเล่าเรื่องน่าอายของนายให้เอริจังฟังได้ไงเล่า เป็นไง อืม
汚ねえ、マジ汚ねえこの女。
สกปรกเกินไปแล้ว เธอมันโหดร้ายอ้าว
あんたこそ余計なことベラベラ喋って、本当ならお尻キックかましてやるところよ。
นายก็เหมือนกันแหละนะนายอ่ะเที่ยวเอาเรื่องชาวบ้านไปบอกคนอื่นน่ะ หน้าเตะก้นเป็นบ้าเลย
やっぱこいつ中身は男だよ。
อ๋อ นายมันผู้ชายชัดๆเลย <laughs> เรียกว่าไง เหมือนผู้ชายมากเลย คือแบบทำตัวเหมือนผู้ชาย ตอนนี้อาเกฮะก็ใช้ความสามารถในการกดดันมาโบมาช่วยเรา มาช่วยงานเรานะครับ ไม่ ไม่เรียกมาซาสึกุนะครับ ชื่อมันไม่เท่เลย ต้องเรียกมาโบ
うえー、
มาโบก็ไม่ได้เท่ขึ้นเลย
さすがにきつそうだけど、頑張るっきゃないか。
อ๋อ นี่มันคงลำบากมากเลยเนี่ย ก็แน่นอนครับ เราก็ลากคานาโกะมาช่วยด้วย
私にできるかな。
อ่า แต่หนูต้องช่วยงานจริงเหรอเนี่ย งานแบบนี้เนี่ยนะ <laughs> อากาศดีไม่ใช่เหรอ หนู หนูว่างั้นไม่ใช่เหรอ โชคไม่ดีครับสำหรับโฮตารุ เพราะว่าแค่เอาเสื้อผ้ามาให้อาเกฮะก็โดนชักจูงมาด้วยซะงั้น กว้ากอ๋อ แล้วก็แฮทอีกคน แฮทเรียกเป็นคนนะ แฮทก็มาพวกกินพวกวัชพืชให้เราได้ครับ เราไม่ได้บังคับเข้ามานะ เข้ามาเอง แฮทนี่ขยันทำงานเป็นบ้าเลย แล้วที่นี่เป็นที่ส่วนตัวหรือเปล่าอ่ะ
ああ、そうだ。この広場の所有者はソアリング部のオービーらしい。
ก็ที่นี่เป็นของ อ่า เขาเรียกว่าไง สมาชิกชมรมคนเก่าๆอ่ะ เขาทิ้งไว้ให้พวกเราก็เอามาใช้ได้
定期的に草刈りをすることを条件に無償で貸してくださっている。
อืม ก็แค่ตัดหญ้าครับ ต้องตัดหญ้าหน้าที่ของเราแค่นั้นแหละ ว้าว โอ้โห
それじゃ、始めましょう。無駄口叩いてたら日が暮れちゃうわよ。
งั้นมาเริ่มกันเถอะ เราเสียเวลากันเยอะแยะแล้ว ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดินต้องรีบทำนะ ด้วยคำสั่งของรองประธานครับ ว่าวันนี้โกโทริ พวกเราก็เริ่มตัดหญ้ากันทันที เป็นรองประธาน คือยอมรับว่าเป็นรองประธานแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อากาศหน้าร้อน ต้องจักจั่นเท่านั้นใช่ไหม อ๋อ อากาศร้อนแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ทำงานได้ยากขึ้น แต่ก็ อืม ไม่มีอะไรมาบังแสงอาทิตย์ให้เราเลย มีเพียงสิ่งเดียวที่ช่วยให้เราได้ก็คือสายลมที่พัดผ่านมาจากทางทะเลสาบอีกฝั่งนึง ทำให้เราเย็นขึ้นมาทันที แต่นอกนั้นก็ร้อนอยู่ เออ ร้อนมากเลยเนี่ย คือตอนนี้ผ้าคุณหนูเราโชกไปด้วยเหงื่อไปหมดแล้ว อืม สวดใส่หมวกด้วยครับ มาทำงานแบบนี้ ทำ คือนึกสภาพแต่งตัวเหมือนชาวนาเลยอะตอนนี้ <laughs> หวังว่าพวกเราจะไม่เป็น เป็นไข้เพราะแดดนะเนี่ย อืม หาอะไรมากินก็ดีครับ ว่างั้น
もうダメ。ちょっとコンビニ行ってきていいか？
อ๋อไม่ไหวแล้วเอ้ยฉัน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 ขอไปหาอะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อก่อนได้ไหมเนี่ย
情けないなあ。男の子でしょ。
อ่าอ่อนแอจังเลยนายเป็นผู้ชายจริงปะเนี่ย
こちとらバイトとバンドと恋に夢中なもやしっ子なんだ。
เออฉันก็แค่เด็กตัวเล็กๆที่อยู่ในโลกที่โหดร้ายที่ต้องทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็มีวงดนตรีไหนจะบ้าคลั่งเรื่องความรักอีกนะโอ้มาโบนี่เป็นเอามากครับโคโตริแล้วเธอล่ะ
うん、平気よ。お尻が超ムレムレだけど。
อ่าไม่เป็นไรนะถึงก้นจะชุ่มไปด้วยเหงื่อหมดแล้วก็เถอะแฉะหมดเลยอ่าครับจริงๆเราไม่คิดว่าโคโตริจะตัดหญ้าได้นะเพราะว่าเธอนั่งรถเข็นอยู่แต่เธออาสาจะทำเองเธออยากจะทำอยากจะช่วยพวกเราไงเป็นเด็กดีมากครับน่ารักอืมโคโตริเอ้าเอาเครื่องดื่มกีฬาไปดื่มหน่อยทำดี
サンキュー。
ดีมากให้โคโตริกินอย่าไปให้มาโบอะอ๋อเป็นไรไปเหรอโฮตารุ
虫が。
อ่ะมามามาแรงอ่ะอยู่ๆก็มีเขาเรียกอะไรตั๊กแตนกระโดดมาจากพงหญ้าที่เธอตัดออกมาจุ๋มโดดมาอะไรนั่นน่ะอ๋อตั๊กแตนเหรออ่าโฮตารุก็หลบไปอยู่ข้างหลังอย่างรวดเร็วครับด้วยความกลัวเราก็จับตั๊กแตนไปแล้วก็วางไปไปวางตรงทุ่งหญ้าที่ตัดเสร็จแล้วเฮ้ยอย่าระวังด้วยนะอย่าให้แฮทจับได้ล่ะไม่งั้นเขาจะกินนายแน่นอนเลยเจ้าเป็ดที่ชอบกินตั๊กแตนนั่น
ありがとう、青兄。
เป็ดมันชอบกินตั๊กแตนครับเพิ่งรู้เนี่ยขอบใจนะเอาอีคานาโกะก็ใช้เครื่องตัดหญ้าครับสบายครับไถไปเรื่อยๆไถไถไถถูๆไถไป
こら、ハット先輩、
ไม่ต้องมานั่งถอนทีละต้น
邪魔だよ。ミンチになっちゃうよ。
เฮ้ยแฮทนายขวางทางเราอยู่นะเนี่ยไปอยากจะกลายเป็นเป็ดปักกิ่งหรือไงเนี่ย
カッカッ。
กวากกวากอยากอยากเป็นเหรอโอ้มันคิดว่าไอ้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตครับแฮทเลยไปขู่สู้กับมันสู้ขู่ขู่สู้กับไอ้เครื่องตัดหญ้า
ねえ、葵くん、その子をどっか連れてっといて。
เฮ้ยเอาอีเอาไอ้นี่ออกไปดิโอเครู้แล้วนะ
わあ。
เราก็อุ้มแฮทไปครับแต่แฮทขัดขืนไม่ยอมไปด้วยโอ้เอาตรงนี้ดีกว่า
やあ、ハット。
อ้าวว่าไงแฮท
わあ。
ว่าแฮทแม่งน่ารักมากอามาเนะเออฝากดูแลแฮททีได้ไหมอ่ะ
うん、いいぞ。
อ่าโอเครุ่นพี่อามาเนะก็ค่อยๆนั่งตัดหญ้าไปครับเรื่อยๆมันทำให้เรานึกถึงเวลาที่เธอทดสอบการบินก่อนหน้านี้เนี่ยอืม
そうだ。
เธอก็มาตัดหญ้าเหมือนกันอย่างนี้เหรอเนี่ยอ่าใช่แล้ว แล้วเธอใช้เวลามานานแค่ไหนเนี่ยที่ตัดหญ้าพวกนี้หมดเนี่ย
私と顧問の山野辺先生とでやった。
อ่าตอนนั้น
必要な部分だけだが。
คือตอนนั้นมีเขาเรียกว่าไงมิสเตอร์ยามาโนเบะใครก็ไม่รู้ครับ ซึ่งเป็นผู้ปรึกษาชมรมเรามาช่วย เป็นครูเหรอ ฮะ ผู้ปรึกษาเหรอ
ああ、顧問だ。
ใช่ ผู้ปรึกษาไง เราคิดว่าชมรมนี้มีเพียงแค่รุ่นพี่อามาเนะคนเดียวซะอีกเนี่ย เพราะว่าเราไม่เคยเห็นครูที่ปรึกษามาก่อนเลย เฮ้ย อากิฮะ
何？
ฮะ ว่าไง เธอรู้จัก เอ่อ คุณครูยามานาเบะไหม ยามาโนเบะดิ
ああ、あの若い男の先生。頼りなくてひょろっとしてる？
อ๋อ อ๋อ คุณครูผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอ ทำไมเหรอ เขาเป็นผู้ปรึกษาของพวกเราเหรอเนี่ย
うん、知ってるよ。
เดี๋ยว เดี๋ยวผู้ปรึกษาคืออะไร ที่ปรึกษาดิ เออ อ่า ใช่แล้ว เออ เธอรู้เรื่องเหรอเนี่ย เรา <laughs> ทำไมเราไม่รู้วะเนี่ย อืม แล้วทำไมเขาไม่เคยมาดูกิจกรรมชมรมของพวกเราเลยล่ะ
前の顧問の先生が定年退職なさって、代わりに顧問になってくれたのが山野辺先生だ。
เหมือนว่าคุณครูจะเรียกว่าไง เริ่มจะแก่แล้วครับเริ่มเกือบจะ retire แล้ว
先生はグライダーについては素人だし、あまり興味もないようだ。
แล้วก็ไม่ค่อยสนใจเครื่องร่อนเท่าไหร่
あの先生、事なかれ主義だからね。
แล้วคุณครูก็ไม่ค่อย
飛岡先生に頭上がらないし。
คุณครูไม่ค่อยอยากจะหาเรื่องด้วย เพราะว่าไอ้คุณครูโทบิโอกะ คุณครูของไอ้ชมรมหุ่นยนต์มันไม่ชอบครับ เขาเลยไม่อยากมีเรื่อง ก็เลยแบบปล่อยๆไปไม่ค่อยมายุ่ง อ่า
ああ。
คราวก่อนคุณครูมาช่วยเหรอ
山野辺先生は人手が足りない時だけ協力してくれるんだ。
ใช่ ก็เขาจะมาช่วยเราตอนที่เราขอร้องเขาเท่านั้นแหละ
グライダーを飛ばすには一人では無理だからな。
แต่ว่าการบินด้วยเครื่องร่อนเนี่ยแค่คนเดียวมันไม่พอหรอกนะ อืม เราไม่รู้ว่าคุณครูยามาโนเบะเป็นคนแบบไหนนะครับ อืม เพราะว่าเขาไม่ค่อยโผล่มาเลย ไม่เคยเจอเลย แต่เราก็ไม่ คือเราไม่อยากไปรบกวนเขาเลยไม่ต้องไปขอให้เขาช่วย ตอนนี้เรามีสมาชิกพอแล้ว อืม เราก็ทำงานไปอย่างยากลำบากครับ อืม ก็ทำงานไปเรื่อยทุกวันเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวัน ก่อนที่จะทดสอบการบินก็ ไปอาบน้ำให้สดชื่น แต่ก็ไม่มีฉากอาบน้ำให้บ่อยๆหรอกครับ เพราะว่ามันอันนั้นแล้ว มัน มันให้ดูบ่อยๆมันก็ไม่ฟินนะใช่ไหมล่ะ มันจะกักไว้ แล้ววันหนึ่งในเดือนสิงหาคม อ่า ก็นานสักพักเลยล่ะ
できた！
ทำเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ในที่สุดปีกของเครื่องบินก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม ทุกคนดูรื่นเริงมากครับ ใจเขาเรียกว่าไง ดีใจมากอะ เสร็จแล้วอะ ที่เราทำมาได้ถึงขนาดนี้ ส่วนโคโตรินี่
やったね、小鳥。
เราทำได้แล้วนะ โคโตริ อืม โคโตริดูเหมือนว่าตื้นตันมากอะตอนนี้ เหมือนว่าจะร้องไห้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
だって、こんなに頑張って、それがちゃんと形になったのって、もうずっと、なかったから。
ฉัน ฉันก็แค่ ฉันตั้งใจทำงานมากเลยนะ แล้ว แล้ว แล้วนี่มันเป็นของจริงด้วยอะแต่ ฉัน ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกยังไงนะเนี่ย ยังไงก็เถอะนะ แล้วแต่มันยังเร็วเกินไปหรือเปล่าที่จะร้องไห้เนี่ย
そうそう。そういうのは飛んでからにしようよ。
ใช่ใช่เรายังไม่ได้บินเลย อ่า เธอพูดถูกนะ
そうね。
โคโรริก็เช็ดน้ำตาครับ แล้วก็กลับมาทำงานต่ออีกครั้งหนึ่ง
歪みもない。
ด้วยความกระตือรือร้น
表面も限りなく滑らかだ。
อืม สุดยอดไปเลย ไม่มีอะไรบิดเบี้ยวเลย แล้วก็พื้นผิวเนี่ยนุ่มมากเลยนะเนี่ย อามาเนะก็มาดูปีกครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไงมาเช็คสภาพ อ่า เพราะว่าถ้าปีกมีรอยย่นหรือว่ามีรอยยับอะไรเนี่ย มันจะทำให้แรงยกลดลงทำให้บินไม่ได้อ่า
いい翼だ。
เป็นปีกที่ดีเลยนะ ก็ด้วยคำชมของอามาเนะครับทำให้โคโตริและอาเกฮะเนี่ย แปะมือกันกลางอากาศครับ แสดงความดีใจ เย้ ด้วยเหตุผลบางอย่างสองคนนี้ก็เหมือนเป็นคู่หูกันที่ดีเลยนะเนี่ย
これで飛べるのよね。
แล้วมันจะบินได้จริงเหรอเนี่ย
ああ、飛べる。
อ่า บินได้สิ อืม จะได้บินแล้วครับ จะได้บินจริงเหรอ ผม ผมไม่รู้ว่าจะจริงไหมนะ แต่ในที่สุดพรุ่งนี้เราก็จะได้ทดสอบการบินกันแล้ว มันต้องมีปัญหา ก็ไว้ต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับ มาดูว่าจะได้บินจริงไหม คือผมไม่รู้อะทำไมผมสังหรณ์ใจว่ามันง่ายไป มันไม่น่าจะได้บินง่ายๆแบบนี้อะ ไม่รู้สิ หรือผมไปแช่งพวกเขา เฮ้ย ไม่ได้แช่งนะ คือมันไม่คิดว่าจะบินได้จริงๆอะ โอเคครับ save แล้วกัน ไว้ต่อกันใหม่คราวหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเช่นเคย อ่า อ่ะ ไว้จะมาเล่นต่อเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย